ซีรีส์อยู่วัดรีเทิร์นเป็นวันแรกของผมในภารกิจผู้ช่วยพระต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่คิมจะได้เตรียมตัวไปช่วยหลวงพี่บิณฑบาตคิมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดไหมแต่ก็ต้องลองดูก่อนถังน้ำที่เราเพิ่งล้างไว้แม่งกลับมาฝุ่นเต็มเลยหนึ่งปัจจัยด้วยอาจจะเป็นที่น้ำไม่กล้าใช้แต่โชคดีที่ยังมีน้ำขวดช่วยชีวิตก่อนหน้านี้ก็ใช้ไปแล้วเอาล่ะมาก่อนพระจะตีระฆังเช้านี้คิมก็จะขอล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้าแพลตินอนของสกินดิฟิกตัวเนี้ยนะโฟมฟูนุ่มล้างแล้วเราก็จะรู้สึกว่าสบายผิวขนาดอยู่ในวัดยังอยากให้ผิวชุ่มชื้นอยู่เหมือนกันนะล้างเสร็จแล้วหน้าดูสะอาดขึ้นรอยแดงสงบผิวหน้าดูสดชื่นกว่าเดิมดูดีต่างจากตอนแรกที่เพิ่งตื่นเลยใครที่แบบหน้าแห้งเป็นสิวง่ายนะแนะนำว่าให้ลองตัวนี้เลยว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วใกล้เวลาที่พระจะตีระฆังแล้วแหละระหว่างที่รอเสียงระฆังก็ดูบรรยากาศยามเช้าบรรยากาศเช้าที่วัดดีมากระหว่างนี้คิมก็จะนั่งอ่านหนังสือรอผิวหน้าหลังล้างหน้าก็ยังดีอยู่แอบคิดในใจเดี๋ยวพอระฆังดังปุ๊บคิมก็ต้องถอยสามล้อออกไปแซงหน้าพระแล้วแหละอ้าวพี่พี่ต้องเดินบิณฑบาตไม่ใช่หรอเออแต่ก่อนก็ใช่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วโดยปกติเนี่ยเด็กวัดจะต้องเดินตามพระเมื่อบิณฑบาตแต่ว่าตอนนี้คือเปลี่ยนระบบใหม่แล้วเนื่องจากจำนวนพระเหลือน้อยจึงต้องใช้สำล้อขับไปจอดแทนแล้วก็รอรับพระกลับตอนขากลับตอนนี้คิมก็ขับมาถึงจุดที่คิมจะรับพระแล้วนะจุดที่คิมมารับก็คือตรงศาลากลางหมู่บ้านเลยมาถึงนานและยังดีที่ตรงนี้มีเครื่องเล่นออกกำลังกายให้เล่นแอบมองเห็นหลวงตาเดินอยู่ไกลๆนะเดินไวเหมือนกันนั่นเดี๋ยวพาวัดนี้โอเคแล้วตอนนี้คิมก็ได้ไปรับพระมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะต่อไปก็จะนำกับข้าวที่ญาติโยมใส่บาตรมานะครับมาจัดใส่สำรับบรรยากาศสงบได้เห็นทุกขั้นตอนแบบเรียวๆพระฉันเสร็จโนบิก็ฉันต่อเลยอย่ารอเช้าวันนี้กับข้าวเยอะมากเช้านี้สดชื่นสุดๆข้าวก็อร่อยผิวหน้าก็สะอาดสดชื่นใครผิวแห้งเป็นสิวง่ายลองใช้เจลล้างหน้าแพลตินอนแบบคิมเลย
วันนี้